สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเมืองเล็กๆ ชาร์จพลังใจเพิ่มพลังกายกันที่ Marsden หมู่บ้านขนาดใหญ่ในหุบเขา Colne ที่อยู่ติดกับ Huddersfield ในประเทศอังกฤษกันค่ะ ใครที่ชอบธรรมชาติบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็อยากหนีความวุ่นวาย มาทางนี้ได้เลย ต้องบอกว่า Marsden เนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่มีทุกอย่างที่คุณต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟเก๋ๆให้เราได้นั่งจิบกาแฟชมวิว หรือว่าร้านหนังสือเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ตามตรอกซอกซอยให้เราได้หลงใหลไปกับหนังสือเล่มโปรดนะคะ นอกจากนี้นะคะ Marsden เนี่ยยังมีเส้นทางเดินป่าที่สวยงามมากมาย เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็สัมผัสธรรมชาติ หรือว่าจะปั่นจักรยานชมวิว ก็โรแมนติกไม่แพ้กันค่ะ และสำหรับใครที่ชอบประวัติศาสตร์ Marsden ก็มีสถานที่ที่น่าสนใจให้เยี่ยมชมหลายแห่งเลยนะคะ อย่างเช่น Marsden Moor ที่มีทิวทัศน์สวยงาม แล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนาน หรือว่าจะเป็น Standedge Tunnel อุโมงค์ที่ขุดที่ยาวที่สุดในประเทศอังกฤษเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ Marsden เป็นเมืองที่น่ารัก น่าอยู่แล้วก็น่าเที่ยวมากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากพักผ่อนหาแรงบันดาลใจ หรือว่าแค่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศ หากมีโอกาสได้มาเที่ยวอังกฤษ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยว Marsden กันนะคะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ